สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ได้โอกาสดี อาจารย์ตี๋เพิ่นส่งมาให้เจ๊แดงแต่โดนๆ บนเนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็ส่งล่างมาให้เจ๊แดงมื้อวานนี้ ล่าง สูตรวิ่งล่าง บางงวดก็ชนตัวเดียว บางงวดก็ชนสองตัวครับ เพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวเจ๊แดงเอาสถิติมาให้เบิ่ง เดี๋ยวงวดนี้ลงไปนั่นเบิ่งก่อนเนาะ ชน 5 ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเจ๊แดงเอาจับให้ล่างนะคะนะ ล่างซะก่อน เอาล่างขึ้นก่อนนะ ล่างอาจารย์ตี๋เนาะค่ะเนาะ เอาทั้งบนทั้งล่างล่ะค่ะ มื้อนี้ในคลิปเดียวกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นส่งบนมาให้เจ๊แดงแต่โดนๆ พุ้นนะ ล่างเด่น เด่นนะคะ 1 กับ 7 ติดนะคะ เลขติด เอาตามเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เขียนตามเพิ่น เขียนตามฮอยครูบาอาจารย์นั่นล่ะ ขอบคุณอาจารย์ตี๋ส่งแนวทางมาให้ เพิ่นก็อยากให้เฮาถูกทุกผู้ทุกคนเนาะ เพิ่นก็อยากให้เฮาถูกเบิด จับคู่ 41 ค่ะ 47 ค่ะ แล้วก็ ตัวกันนะคะ ตัวกัน กัน 31 37 ค่ะ นี่คือตัวกัน นี่คือล่างนะคะ ล่างไปอยู่บนค่ะ เด่น 1 กับ 7 เลขติด 4 กับ 3 41 47 31 37 เอ้า อ้าย ผิดจนได้ติค่ะ 9 บวก 5 เท่ากับ 4 1 คูณ 3 เท่ากับ 3 1 คูณ 3 เท่ากับ 3 นับไป โอ้ บ่รู้นำเพิ่นดอกค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ให้วิธีการคิดชอบ 7 ชอบ 4 เพิ่นว่าเพิ่นชอบ 7 ชอบ 4 เฮาสิชอบ 3 ชอบ 7 ก็ได้เด้อค่ะเด้อ 31 37 ก็มีโอกาสถูกคือกัน มาเอาบนนำเพิ่นบัดนี้ค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ตี๋แปดริ้วนะคะ ชอบ 4 ชอบ 7 แคปหน้าจอไว้ก็ได้เด้อค่ะเด้อ คือมืดแท้ 41 47 31 37 นะ เพิ่นให้สูตรเลขมาให้เบิ่งว่ามันออกทุกครั้งเนาะ สูตรใหม่ 1 กรกฎาคม สูตรใหม่อาจารย์ เพิ่นให้บนมาแต่โดนน่ะ บ่ได้ลงคลิป ตั้งแต่เลขออกใหม่ๆ แหม นี่แหม 16 กรกฎาคมค่ะท่านผู้ชม โอ้ย 73003 เจ๊แดงเขียนให้ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวจั่งพามาเบิ่งค่ะ บนเนาะ อันนี้ล่างเด้อค่ะ ล่าง อันนี้บน 730 ค่ะ หลักร้อย 5 นะคะ หลักร้อย เดี๋ยวจั่งเขียนให้ หลักร้อย 7 กับ 5 หลักร้อย 7 กับ 5 แนมเบิ่งว่าสิเข้าบ่ วิ่ง 3 นะคะ วิ่ง 3 วิ่ง 3 แล้วก็เพิ่นให้ 30 03 แล้วก็ 73 ค่ะ ที่เพิ่นให้เนาะ เลขฝันเพิ่นค่ะ ฝัน 6 8 1 ค่ะ 681 คือเลขฝันของเพิ่นนะคะเนาะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ เต็มทั้งบนทั้งล่างแล้วนะคะ ขอท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ค่ะ จะได้ดูพร้อมกันเลยทั้งบนทั้งล่างไม่ต้องแยก ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 นะคะ แคปหน้าจอไว้ เพื่อว่าจะได้นำกัน บนล่างล่างนะคะติด1กับ7ค่ะเด่น1กับ7เลขติด4กับ3เอาไปใส่หรือท่านจะมีตัวอื่นเอาไปใส่1กับ7ก็ได้นะคะเนาะ เด่น แล้วก็41 47นะคะเป็นตัว4มาใส่แล้วก็31 37เลขบ่งามแต่มันน่าจะออกนะ หรือท่านว่างามบ่ ของเจ๊แดงก็ได้3กับ4นะ ได้3กับ4แต่ว่าติด5 51 57บ่ แล้วก็บน730วิ่ง3บน730อันล่าง1กับ7บน3เจ๊แดงก็งงๆอยู่กัน นะเอาบนลงมาล่างข้างล่างเอาล่างขึ้นไปไว้ข้างบนก็เลยงงๆค่ะหลักร้อย7กับ5ค่ะ7กับ5นะ7กับ5 30 03 73ก็จะเป็น บนนะคะนะเลขเพิ่นฝัน681ก็น่าสวยนะ เป็นได้ทั้ง16 18นะคะท่านผู้ชมเพราะว่า คิดว่าข้างบนจะมา1ใส่1331ใส่31 81 61แต่ว่าเพิ่นให้0330คนก็ซื้อหลายเด้ค่ะงวดนี้ ซื้อหลาย0330นะ เอา เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อบ่มีไผคาดเดาได้เฮาก็เดากันอยู่นี่ล่ะถูกบ่ผิดก็ได้ เป็นแนวทางนะคะ อาจารย์ใดสูตรไผสูตรมันค่ะอาจารย์ใดเพิ่นก็อยากให้เลขเพิ่นเข้า ไม่บนล่างอย่างเดียว นะครับ ไม่ล่างบน ไม่ล่างบนอย่างเดียวอาจารย์บอกว่าไม่ล่างไม่ใช่ล่างบนอย่างเดียวเพิ่นว่า บนอย่างเดียว ค่ะ บนอย่างเดียวนะคะ ถ้าล่างก็คือ ล่าง1กับ7ค่ะ เจ๊แดงก็เบิ่งสูตรที่เพิ่นให้มา เข้าตลอดเนาะ ต้องติดทั้งนั้นเลย เจ๊แดงก็เอาตัวที่เพิ่นเอามาให้แล้วนี่ล่ะ บ่ต้องไปคิดคำนวณให้มันยาก ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันนะคะ สั่งซื้อครีมมาได้ เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 ค่ะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง มีกำลังใจที่จะต่อสู้ มีร่างกายที่แข็งแรงพร้อมที่จะสู้งาน หนึ่งสมองสองมือไปนำกันเนาะ ผู้สู้ได้ ผู้สู้บ่ได้ คนป่วยก็ขอให้หายนะคะ ขอให้หายวันหายคืน ขอให้เข็ญเวรอย่ามาต้องนะคะ เคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปี ก็ขอให้หายไป อย่าได้มีอิหยังมาขัดข้องต่ออุปสรรคนะคะ คนป่วยก็ขอให้หายเด้อ คุณตาคุณยายเด้อ ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังเจ๊แดง เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ